จะเป็นเกมเมอร์สายตัดต่อหรือ live stream ฮะต้องจัดคอมเซ็ตชุดนี้เลยจาก AMD เซตที่ 132 ที่มาพร้อมกับการ์ดจอ RX 7800 XT ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นหมาดนั่นเองฮะ เซตนี้ครับมากับ CPU AMD Ryzen 7 7700 การ์ดจอแน่นอนครับ Radeon RX 7800 XT จาก Gigabyte Mainboard ครับ B650M Aorus Pro AX DDR5 จาก Gigabyte เช่นกัน RAM Gigabyte Aorus RGB Black DDR5 32 GB bus 6000 ส่วน SSD ฮะ1 TB เป็น M.2 PCIe 5.0 จาก Gigabyte Aorus 12000 NVMe Power Supply ครับ 850 วัตต์จาก Gigabyte รุ่น UD850GM และชุดน้ำเป็นของ Corsair H150i Elite Capellix XT ส่วนเคสสวยๆจาก Corsair 4000D RGB Airflow Black นั่นเองครับผม แล้วเรามาดูการ test เกม Forza Horizon 5 ฮะ Setting เป็น Extreme บวก Ray Tracing ฮะได้ภาพ 160-180 เฟรมครับ รวมถึง Spider-Man Miles Morales ปรับ Very High บวก Ray Tracing ฮะได้ 110-115 เฟรมนั่นเองครับ ใครที่สนใจคอมเซ็ตจาก AMD เซตที่ 132 บอกเลยราคา 62,900 บาท สุดท้ายนี้ฝากกันด้วยอย่าลืมกดไลค์เพจ AdviceClub นะฮะ รวมถึงกด Subscribe ช่อง AdviceClub ใน YouTube ให้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ